YouTube กำลังดัน เราต้องรีบฉวยโอกาส โดยเฉพาะช่องที่ ได้รายได้น้อยจากคนดูคลิปปกตินะคะ ให้รีบเลย ให้รีบไปสร้างคลิปเก่าของตัวเองให้เป็นพอดแคสต์ทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนมันจะเคยอยู่ใน playlist อะไร ไม่ต้องไปลบนะคะทุกคน ไม่ต้องลบ ให้เราไปเพิ่มคลิปนั้น ยกตัวอย่างเช่น วันมีคลิปอยู่แล้ว เราเข้ามาที่รายการวิดีโอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปที่คลิปเรา ถ้าเป็นไฮไลท์ที่มาจากคลิปสอนสดแบบนี้นะคะ วันจะกดสร้างไฮไลท์ไว้ตลอด ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นคลิปต้นฉบับ วันก็จะไปกดเข้าไปแก้ไขคลิปนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนไปด้านล่างค่ะ คลิปที่เราอัปโหลดไปแล้วนะคะ มันเคยจัดอยู่ใน playlist อะไรก็ตาม เราสามารถใส่ playlist ได้มากกว่า1เรื่อง ให้เรากดคำว่าเลือกค่ะ แล้วก็เราสร้างพอดแคสต์ไว้เห็นไหมคะ พอดแคสต์ที่เราสร้างใหม่เมื่อกี้ก็คือความรู้เกี่ยวกับพอดแคสต์ ให้เรากดเข้าไป สร้าง playlist พอดแคสต์ค่ะ แล้วก็กดคำว่าเสร็จ แล้วก็กดคำว่าบันทึก ในกรณีที่ช่องเรามีคลิปเยอะมาก อย่างอ้ายวีระนะคะ มีคลิปเยอะมากเลยประมาณ 500 คลิป เราสร้างพอดแคสต์ขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรก อันดับที่2 เราเข้าไปที่คลิปค่ะ อุ้ยเรามีคลิปเยอะมากเลยนะ เราจะทำยังไง คุณอาไปทำแบบนี้ค่ะ กดหน้าคลิปนะคะ ที่ในกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ 1 2 3 4 มีกี่คลิป มี 4 คลิปที่เราจะจัดอยู่ในพอดแคสต์อันเดียวกัน เรากดคำว่าเพิ่มลงไปใน playlist กดตรงนี้ แล้วเราเลือกพอดแคสต์ค่ะ 4 คลิปนั้นมันก็จะกระโดดมาอยู่ในพอดแคสต์นี้อัตโนมัติ เป็นยังไงคะทุกคน ง่ายขึ้นไหมคะ แค่นั้นทุกคน แล้วเดี๋ยว YouTube จะดันคลิปของเราที่เราเคยอัปโหลดไว้อย่างอ้ายวีระมีเยอะมาก วันยกตัวอย่างเช่น สมุนไพรพื้นบ้าน เสียงของอ้ายวีระเนี่ยเรียกว่าเป็นเสียงดีเจ นะคะ เสียงคุณอา คนเลี้ยงหมูคนรักอิสระก็เป็นเสียงดีเจ ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นเสียงดีเจ พูดเสียงดีเจอ่ะเดี๋ยวคุณอาจะไม่เข้าใจ เรียกว่าเสียงมัคคทายกอะ <laughs> ใครที่คิดว่าตัวเองเสียงเหมือนมัคคทายกนะคะ ให้จัดคลิปของตัวเองเป็นพอดแคสต์ แล้วอย่าลืมค่ะ คลิปเก่าทุกคลิปเราสามารถไปติ๊กข้างหน้า แล้วกดเลือกพอดแคสต์ นะคะ แต่อย่าลืมเราต้องไปสร้างพอดแคสต์ก่อนนะคะ สร้างพอดแคสต์ไว้ก่อน พอดแคสต์ก็คือ playlist 1 playlist ที่มันเป็นประเภทพอดแคสต์ ทีนี้พอดแคสต์คืออะไร พอดแคสต์คือระบบจะดันคลิปที่เราจัดอยู่ใน playlist คลิปเก่าของเราที่มันตายแล้วอ่ะ ไม่มีคนดูเลย คลิปเก่าเรา เอามันมาทำเป็นพอดแคสต์ค่ะ เอาไปติ๊กมัน แล้วก็จัดเข้าไปใน playlist ที่ชื่อว่าพอดแคสต์ที่เราสร้างใหม่อันนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยว YouTube จะดันให้เราเอง ทุกคนเห็นจากช่อง ติวเข้มมือใหม่ค่ะทำ YouTube แล้วนะคะ วันไม่ได้สร้างพอดแคสต์คลิปใหม่เลย วันมีไฮไลท์ที่วันเคยตัดไว้เยอะมาก ที่ทุกคนได้ดูไฮไลท์สั้นๆทุกครั้งที่วันสอนสด วันแค่ไปสร้างพอดแคสต์ใหม่ ซึ่งมันเป็นคลิปสั้นๆ มีความยาวไม่เกิน 5 นาที พอคนไปเปิดฟังเราปั๊บ พอเล่นคลิปที่1นะคะ พอเล่นคลิปที่1ผ่านไป คลิปที่2มันจะเล่นอัตโนมัติ แล้วคลิปที่3จะเล่นอัตโนมัติ แล้วมันไม่ได้มีโฆษณา แต่เราได้ตังค์อะ ตรงนี้คือข้อดี นี่คือสิ่งที่วันอยากจะให้สำหรับทุกคนวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องพอดแคสต์ เวลาเราจะทำอะไร อะไรก็ตาม เราจะต้องรู้ข้อดีและข้อเสียของมันค่ะ ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่ทุกคนจะเห็นข้อดีของการทำพอดแคสต์ก็คือ YouTube จะดัน มันเป็นอันดับหนึ่งเลย ดันมากกว่า short clip อีกตอนนี้ และทุกพอดแคสต์ของเราจะได้เงินค่ะทุกคน แค่เราไปกดสร้างพอดแคสต์ วันนี้วันสั่งการบ้านไอวีระกับอานิคม ไปรีบจัดพอดแคสต์ให้เร็วๆ แล้วพรุ่งนี้เข้าไปส่องตรงพอดแคสต์นะคะ ว่าช่องของเราเนี่ยได้ตังค์จากพอดแคสต์หรือยัง ซึ่งมันทำง่ายๆ ป่าเดี๋ยววันพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราสร้างพอดแคสต์แล้วนะคะ เอ้ย เดี๋ยว <laughs> กล่องความเลย ให้เราเข้ามาที่หน้าเนื้อหา วิดีโอนะคะ แล้วเลือกคำว่าพอดแคสต์นะคะ เราจะเห็นพอดแคสต์ที่เราสร้าง ให้เรากดเข้าไปที่พอดแคสต์ที่เราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วกด